Sandisk หน่วยความจำอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานของ AI Sandisk หรือ SNDK ผู้ผลิตหน่วยความจำ NAND ซึ่งเป็นประเภทของหน่วยความจำแฟลช คุณสมบัติคือ ไม่ลบเลือน เก็บข้อมูลได้โดยไม่ต้องใช้พลังงาน ความเร็วสูง เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนมาก ความหนาแน่นสูง บรรจุข้อมูลได้จำนวนมากในพื้นที่เล็กๆ การพุ่งขึ้นครั้งนี้ไม่ได้มาจากแค่กระแส AI เท่านั้น แต่มาจากปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง นั่นคือราคา NAND ที่เข้าสู่ช่วงขาขึ้นในรอบหลายปี เนื่องจากปริมาณสินค้ามีจำกัด และความต้องการจาก AI กับการฟื้นตัวของตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ผลประกอบไตรมาสล่าสุด Sandisk รายงานรายได้เพิ่มขึ้นถึง 23%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว และทำกำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นถึงกว่า 300%ในไตรมาสเดียว ฝ่ายบริหารคาดการณ์ว่าแนวโน้มนี้จะดำเนินต่อไป โดยคาดว่ากำไรต่อหุ้นจะพุ่งสูงถึง 3-3.4 ดอลลาร์ในไตรมาสถัดไป เนื่องจากธรรมชาติของธุรกิจหน่วยความจำที่ต้นทุนคงที่สูง ทำให้การเพิ่มขึ้นของราคาขายจะส่งผลโดยตรงต่อกำไรสุทธิ แม้หุ้นจะพุ่งขึ้นกว่า 500%ในปีนี้ นักวิเคราะห์ยังชี้ว่าหุ้นอาจดูถูกเมื่อเทียบกับประมาณการกำไรปี 2027 ที่สูงถึง 20 ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งตอกย้ำว่า Sandisk คือหุ้นที่กำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากวัฏจักรขาขึ้นของราคาหน่วยความจำที่ขับเคลื่อนด้วย AI อย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ